มี สอง อย่างที่เราต้องทำถ้าอยากเป็นคนโชคดีมากๆ เพื่อนๆ เคยได้ยินคำว่า lucky girl syndrome ไหมคะ จะ lucky girl lucky guy lucky อะไรก็ได้นะคะ คือการที่เรารู้สึกว่าคนคนหนึ่งอ่ะเขาโชคดีมากๆ อยากได้อะไรก็ได้ คิดอะไรก็สมปรารถนา เมื่อก่อนอ่ะจิ๊บรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่มีโชคเลยทุกคน จนจิ๊บเริ่มมาทำสองอย่างนี้ที่จิ๊บรู้สึกว่ามันเปลี่ยนชีวิตของจิ๊บไปจริงๆอ่ะทำแล้วรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้น เข้าใกล้เป้าหมายที่อยากได้มากขึ้น แล้วก็กลายเป็นคนแบบที่อยากเป็นมากขึ้น จะบอกว่า moment ที่เปลี่ยนชีวิตจิ๊บและเปลี่ยนตัวตนที่เราเป็นอะคือ moment ที่จิ๊บไปเรียนที่ประเทศอังกฤษค่ะ จิ๊บมี flatmate อยู่ สอง คนนะคะ ที่จิ๊บรู้สึกว่าทำไมเขาโชคดีจังเลย ทุกๆอย่างที่เขาอยากได้ทุกๆอย่างที่เขาอยากมีนะคะทำไมมันถึงเป็นไปตามที่ you ต้องการทำไม you ถึงโชคดีขนาดนี้ จิ๊บก็พยายามลองดูนะคะว่าเอ้ยเขาทำอะไรเขาทำยังไง ไปมูที่ไหน จนสุดท้ายอะสิ่งที่จิ๊บได้บทสรุปนะคะ คือทั้งสองคนอะเขาทำอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน เขาถามแค่นั้นเลยจริงๆทุกคน การที่เราจะเป็น lucky girl syndrome อะข้อใหญ่ ๆ เลยอะการถามถามให้เป็นกล้าที่จะถาม ในภาษาอังกฤษอะมันจะมีประโยคหนึ่งที่เขาบอกว่า ask and you shall receive ถามแล้วคุณจะได้สิ่งนั้น แต่การถามอะมันก็มีศิลปะของมันอะเราต้องถามให้เป็น วันนี้เรามา deep dive กันเรื่องนี้เลย อย่างแรกถามยังไง ask intelligently ถามให้ฉลาด ถามให้เป็น จะไปฟังคลิปคลิปหนึ่งมานะ มันเป็นคลิปที่ทรงพลังมากๆอะคำถามที่เรามีกับตัวเอง และคำถามที่เรามีกับโลกอะต้องเป็นอะไรที่ specific who what when where why how ยกตัวอย่างนะคะ อย่างการทำงานเราอยากจะทำงานอะไร เราอยากจะได้งานยังไง เราก็อาจจะลองถามตัวเองว่า who what when where why how ทำไมถึงอยากมาทำงานสายนี้ เหตุผลที่คนคนหนึ่งกระทำบางอย่างมันไม่เหมือนกัน อย่างส่วนตัวจิ๊บ why ของจิ๊บอาจจะเป็นอยากจะมีอิสระมากขึ้นในเรื่องของเวลา แล้วจากนั้นเราก็จะลองมาถามได้ว่าอ่ะเราต้องเป็นใครในสมการนี้ เออ มันมีงานอะไรที่มันจะทำให้เรามีอิสระ สมมติว่าอาจจะเป็นการเป็น content creator เริ่มมีแหละ เริ่มมาแล้ว ด้านอะไรในแพลตฟอร์มไหนทำยังไงอะอ่ะเราก็ต้องเปิดช่องทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ต้องตัดต่อ คือยิ่งเราถามได้ specific เท่าไหร่อะค่ะ ว่าเราอยากจะเป็นคนยังไง อยากจะมีอะไร อยากจะได้อะไรไม่ได้อะไรในชีวิตอะเราจะเริ่มเห็นหนทาง เออ ฉันต้องทำอย่างนี้ เพื่อที่จะไปถึงตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะคะ เราจะเริ่มเห็นคำตอบ เพื่อนๆลองคิดดูนะคะ เวลาเราจะขับรถอะเราจะไปที่จุดหมายจุดหมายหนึ่งอะเราก็ต้องใส่จุดหมายนั้นเข้าไปใน destination ใน map ไม่อย่างนั้นอะเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะต้องขับรถไปทางไหน ขับรถไปที่ไหน ขับรถไปเพื่ออะไร อย่างส่วนตัวจิ๊บตอนเนี้ยจิ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยโชคดีจังเลยที่เราได้มาทำอยู่ตรงนี้ทำรายได้ได้จากตรงนี้ แล้วก็ทำให้เราได้มีเวลาสำหรับจิ๊บว่าจิ๊บถือว่าเฮ้ยเราโชคดีเราโชคดีจังเลย แต่การที่เราจะมีโชคตรงนั้นได้อะคือมันเกิดมาจากการที่เราอะได้ตั้งคำถามตัวเอง เพื่อที่ชีวิตอะจะได้รู้ว่าคุณอะจะต้องเดินทางไปยังไงอะถ้าข้อแรกอะเพื่อนๆรู้สึกว่ากว้างไปดูไกลไปไม่เป็นไรทุกคน ลองฝึกจากการถามในชีวิตประจำวันค่ะคำว่า ask อะมันแปลได้ สอง ความหมาย ถามคำถามอย่างข้อแรกใช่ไหม ask ที่ สอง คือการขอ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า ask for help การขอความช่วยเหลือ ask for advice การขอคำแนะนำไหม ถ้าคุณไม่ถาม คุณไม่ขอ ไม่มีใครรู้ว่าคุณอยากได้สิ่งนั้น มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ แต่จิ๊บรู้สึกว่าหลาย ๆ ครั้งในชีวิตอะเราก็ลืมไปนะคะ หรืออาจจะการที่โดนปลูกฝังมานะคะ ว่าเฮ้ยเราต้องมีความถ่อมตน เราต้องมีความแบบไม่ไปเดือดร้อนใคร แต่ความจริงแล้วอะการที่คุณไม่ถามมันทำให้คนอื่นไม่รู้ว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องการ เช่น ถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำงานบริษัทนี้ แล้วเราไปบอกคนอื่นว่าเออเนี่ยความจริงเราอยากทำงานบริษัทนี้ คนที่เราเจอเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยเรารู้จักคนนึงทำงานบริษัทนี้อยู่พอดีเลย เดี๋ยวเรา refer เข้าไปให้ มันก็เหมือนกับการเปิดโอกาสให้คนอื่นเขาสามารถเข้ามาช่วยเรา ถ้าเขาอยากช่วยเราและถ้าเขาพร้อม อย่าคิดว่าการที่เราไปขอคนอื่นอะคือการที่เราทำอะไรไม่เป็นเฮ้ยตัวเองไม่เก่งพอ ฉันต้องเอาภาระของตัวเองไปให้คนอื่น ถ้าสมมติเราเปลี่ยน mindset ได้อะค่ะ ฉันไม่ได้ไปบังคับว่าใครจะต้องมาให้ฉัน แต่ฉันเหมือนกับบอกตัวเองออกไป บอกออกไปกับจักรวาลนี้ว่านี่คือสิ่งที่เราอยากได้นะ จักรวาลเขาจะมีวิธีในการส่งความช่วยเหลือมาให้เราในรูปแบบต่างๆ ที่เราอาจจะไม่เคยคิดเลย แต่อีกส่วนหนึ่งของการถามคำถามอะคือการถามโดยไม่ได้มีความหยิ่งทะนงว่าทุกอย่างที่ฉันถามออกไปอะมันจะต้องเป็นสิ่งที่ฉันได้รับกลับมา คือการที่เราอะอยากจะให้คนอื่นช่วยเราหรือว่าเขาทำอะไรให้เราอะค่ะ ถ้าเราสามารถถามด้วยความน่ารักความมีมารยาทความสุภาพออกไปได้อะเขาจะอยากช่วยเรามากขึ้นมากๆกว่าการที่เรารู้สึกว่าอ๋อฉันถามออกไปเธอต้องทำสิ่งนั้นกลับมาให้ฉัน ความที่เขาอยากจะให้มาเนี่ยมันก็คือเป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกัน คืออย่าถามด้วยความรู้สึกแบบถ้าเธอไม่ให้ฉันฉันจะโมโหนะฉันจะโกรธนะ คืออย่างนั้นนะมันไม่ใช่การถามที่ดี นอกจากการถามให้ nice ให้สุภาพให้ถูกกาลเทศะนะคะ อย่าลืมถามด้วยความสนุกทุกคนจิ๊บมีญาติคนหนึ่งนะคะ ที่ตอนที่จิ๊บไปทำงานกับเขาที่ต่างประเทศอะเวลาจิ๊บเห็นเขาอะจิ๊บรู้สึกว่าคนที่เขาจะประสบความสำเร็จอย่างนี้ได้อะเขาจะต้องเป็นอย่างนี้สิ มีเหตุการณ์ที่จิ๊บอะไปซื้อของกับญาติคนนี้นะคะ แล้วตอนที่จะจ่ายเงินอะพนักงานเขาก็พูดขึ้นมาว่า you ซื้อของเท่านี้เดี๋ยวเราจะแถมอันนี้ให้นะ แล้วพี่เขาพูดขึ้นมาคำหนึ่งที่ทำให้จิ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยน perspective ของจิ๊บเขาบอกโอ้ย you จะแถมให้หรอแต่เรามากันสามคนอะขอของแถมสามอันได้ไหมแต่เขาทำให้มันตลกตลกอะแบบโอ้ three three แล้วพนักงานเขาก็ขำแล้วเขาก็บอก yes yes three three ของแถมที่มันจะได้แค่อันเดียว ก็กลายเป็นว่าได้มา สาม อัน สิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยน mindset ของจิ๊บมากๆอะคือคำที่เขาบอกว่าคุณพลาด ร้อยเปอร์เซ็นต์กับทุกๆการกระทำที่คุณไม่ได้ทำออกไป ถ้าเราไม่ได้ลองถามออกไปก่อนอะ chance ที่เราจะได้กลับมามันคือศูนย์อะการที่เรากล้าถามออกไป กล้าขอออกไปอะมันมีแต่จะเพิ่มพูนความเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้น ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ถามอะสิ่งที่เขาจะได้ก็คือของขวัญฟรีหนึ่งชิ้น แต่ถ้าสมมุติว่าเขาถามออกไปอะเขามีสิทธิ์ที่จะได้ของขวัญสามชิ้น เพิ่มขึ้นมาอีกตั้งสองชิ้น แต่ถ้าสมมติว่าเขา say no you ก็ยังได้หนึ่งชิ้นเหมือนเดิม มันไม่มีอะไรที่ทำให้คุณเสียหายตรงนี้เลย การที่เรากล้าถามออกไปอะเหมือนกับการเพิ่มสิทธิ์ให้กับตัวเอง คือแน่นอนว่าเวลาเราพูดอย่างเงี้ยค่ะ เรากำลังพูดถึงในสถานการณ์ของการถามที่มันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอะมันไม่ได้ไปมีผลกระทบที่แบบไม่ดีหรือร้ายแรงกับใคร ในสถานการณ์ที่เขาอาจจะแบบให้ของแถมไม่ให้ของแถมอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราถามออกไป แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากให้จริง ๆ เขาให้ได้เขามีโควต้าเขาก็จะให้เราได้ แต่ถ้าสมมติเขาไม่มีโควต้าเราก็ไม่ได้ต้องรู้สึกไม่ดีที่เขาไม่มี เป็นแค่การเพิ่ม chance ของเรา โดยที่ไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาเดือดร้อนมากขึ้น คือช่วงนี้ใน feed ของจิ๊บที่จะเห็นบ่อยๆนะคะ เป็นสิ่งที่เรียกว่า rejection therapy ฉันจะลองเรียนรู้ให้ตัวเองอะถูกปฏิเสธบ่อยๆอะอย่างล่าสุดที่จิ๊บเห็นอะเขาแค่ไปถามเดินเข้าไปในบริษัทหนึ่งแล้วก็ถามว่าฉันอยากจะปิดบิลบอร์ดอะไรสักอย่างบนตึกเนี่ย ฉันทำได้ไหม มันเป็นอะไรที่มันดูมันเป็นไปไม่ได้อะวันนั้นไม่รู้อะไรยังไงนะคะ บริษัทที่เขาเข้าไปสามารถทำสิ่งนั้นให้เขาได้จริง ๆ แล้วเขาก็แบบเออสิ่งที่ you กำลังทำอยู่มันน่าสนใจนะน่าตื่นเต้น เดี๋ยว I ช่วย you เนี่ยดิจิตอลบิลบอร์ดให้ you บางครั้งเขาก็ถูกปฏิเสธถูกไหมซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติ คนที่ทำคอนเทนต์เขาก็ไม่ได้โกรธอะไรนะคะ เขาแบบโอ้แบบ it's fine thank you แบบฉันแค่อยากฝึกตัวเอง ฝึกที่จะมีความกล้าในการขอออกไป แต่หลายครั้งมากๆที่มันดัน work out อะแล้วคือคนที่อยู่ในคอนเทนต์เขาอะก็คือแบบเหมือน enjoy ไปด้วยนะ เพราะเขาก็รู้สึกว่าเออ มันมีคนกล้าขอ กล้าขอ ฉันก็กล้าให้ หรือบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้สิ่งที่เขาอยากได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะแบบเฮ้ย I อาจจะให้ you สิ่งนี้ไม่ได้ ถ้าลดลงมาเป็นอย่างนี้ได้ไหม คือหลาย ๆ ครั้งอะถ้าเราไม่กล้าขอไปเลยอะเราจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่เป็น option ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ อย่างล่าสุดนะคะ จิ๊บไปร้านชาร้านหนึ่ง แล้วเขาก็มีชาให้เลือกหลายแบบมากอะเยอะ taste อะบางครั้งมันก็อาจจะยังไม่ได้อธิบายได้เข้าใจเต็มที่นะคะจิ๊บก็เลยแบบขอโทษจริงๆค่ะ แต่อยากรู้ว่าถ้าขอลองดมได้ไหมคะ แล้วพนักงานเขาบอก อืม งั้นเดี๋ยวเอามาให้ลองชิมเลยครับ จิ๊บไม่ได้ขอชิมด้วยซ้ำทุกคน คือจิ๊บอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองโชคดีได้ชิมชา แต่มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าจิ๊บกล้าที่จะขอไป การที่เราแบบขอดีๆ ลองถามดีๆอะค่ะ มีหลายครั้งมากๆ ที่คนเขาพร้อมจะช่วยเราอะในขอบเขตที่เขาทำได้ ในสถานการณ์อย่างเงี้ย ถ้าสมมติเขาไม่ให้ชิม เขาก็จะไม่ทำ เพราะว่ามันก็จะมีโปรโตคอลของร้านเขาสำหรับจิ๊บมันก็จะเป็นอะไรที่โอเคมากๆ คือจิ๊บไม่ได้แบบเขาจะต้องให้หรือฉันจะต้องได้รับอะไรนะ แต่การที่เราขอไปและเราขอดีๆ ขอแบบนะคะโอเค เขาทำได้เขาสามารถให้ได้ เขาก็ให้ เพราะอะไรรู้ไหม มนุษย์ส่วนใหญ่อะมีความรู้สึกว่าเราอยากมีคุณค่า เราอยากช่วยคนอื่นได้ ถ้าสมมติเราช่วยได้ เราก็อยากช่วยคนอื่น พอเพื่อนๆลองคิดดูนะคะ ในสถานการณ์ที่กลับกันอะมันมีกี่ครั้งที่คนอื่นมาถามเรา แล้วเราก็พยายามอยากจะช่วยเต็มที่อะเราอยากจะมีประโยชน์ให้กับเขา เราอยากจะ make someone's day อะการที่เราอะอยากจะให้ตัวเองอะเป็น lucky girl lucky guy เป็น lucky person ที่สามารถได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ อย่างแรกคือการที่คุณยื่นมือออกไป และส่งคำถามออกไปอะ part ที่ สอง ของสมการเนี่ยทำให้ตัวเองอะพร้อมที่จะรับคำขอ ยกตัวอย่างถ้าเพื่อนๆรู้ว่าตัวเองอะอยากจะทำงานในบริษัทต่างชาติ เรารู้แล้วว่าการที่จะทำงานในบริษัทอย่างเงี้ยต้องสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ ต้องสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนภาษาอะไรก็ตามที่มันจะต้องพูดให้ได้ ระหว่างที่ฉันกำลังรอให้ universe มันส่งกลับมาเนี่ยฉันก็ต้องฝึกภาษานี้ ฉันก็ต้องพัฒนา skill ด้านนี้ ฉันก็ต้องเป็นคนอย่างนี้ อย่าลืมพร้อมที่จะรับคำขอนั้นโดยการ work on yourself ล่าสุดเนี่ยเพิ่งเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่จิ๊บ คุยกับน้องสาวแล้วแบบ amazing มากๆ คือน้องสาวของจิ๊บอะตอนนี้คือเขาอยู่นิวยอร์ก แล้วระหว่างที่กำลังแบบนั่งคุยอะไรกับเพื่อนอะเขาก็เหลือบไปเห็นว่า เฮ้ย วันนี้แบบมีคอนเสิร์ตของจะจำชื่อดาราไม่ได้อะเพลงเขาดังมากๆในแอป TikTok นะคะ อยากไปคอนเสิร์ตมาก แต่ว่าคอนเสิร์ตมันคือคืนนั้นเลยทุกคน ตั๋วก็ไม่มี เอาไงดี นางก็ไป ไปซื้อตั๋วหน้างาน และระหว่างที่กำลังซื้อตั๋วอยู่ อยู่ๆก็มีสาวฝรั่งสองคนนะคะ เดินมาแล้วก็สะกิดนี่ you กำลังจะซื้อตั๋วใช่ไหม น้องก็แบบเออใช่ I กำลังจะซื้อตั๋วอยากดูคนนี้มาก คุยกันอีท่าไหนไม่รู้นะคะสองคนนั้นอะเขาบอกว่า I เป็นเพื่อนกับนักร้อง I มีตั๋วฟรี you เข้าไปด้วยกันไหม เข้าใจคำว่า lucky ปะเข้าใจคำว่าแบบโห สุดจะโชคดีไหมน้องก็ได้ไปดูจริงๆ ได้แบบไปตั๋วแบบใกล้ๆเลยอะแต่ถ้าเรามานั่งนึกย้อนดีๆอะการที่เขาจะได้เจอกับผู้หญิงสองคนนั้นที่รู้จักกับนักร้องคนนั้น อาจจะเป็นเหตุการณ์หนึ่งในล้านก็จริงนะ แต่มันจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเขาไม่ได้เอาตัวเองไปที่ venue ของคอนเสิร์ต อีกอย่างหนึ่งนะที่เป็นเหมือนกับว่า secret sauce คือการที่เราต้องเชื่อ ฉันเป็นคนที่สุดจะโชคดีอะสุดจะ lucky ลูกรักของ universe ลูกรักของจักรวาล จิ๊บไปได้ยินคำหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า make plans like an adult but believe in it like a child ให้วางแผนเหมือนกับผู้ใหญ่ แต่จงเชื่อมั่นในมันเหมือนกับคุณยังเป็นเด็ก คือเพื่อนๆลองนึกย้อนไปสมัยเด็กๆนะคะ เรารู้สึกว่าชีวิตมันเต็มไปด้วยความแบบเป็นไปได้ เวลาเด็กเขาขอแบบขอลองกินขนมหน่อยได้ไหม ขอทำนู่นทำนี่หน่อยได้ไหม เขาขอด้วยความรู้สึกว่าอุ้ยมันอาจจะเป็นไปได้ แต่ยิ่งเราโตขึ้นอะเราเหมือนยิ่งโดนสังคมแบบสั่งสอนว่าเฮ้ย you อย่าขอมากไป อย่าขอเยอะไป you ต้องทำเอง you ต้อง get ปะซึ่งถ้าเรายังมีความรู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้อยู่อะจักรวาลมันมีวิธีที่จะส่งสิ่งนั้นมาให้เราในแบบที่เราไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปได้ จิ๊บอยากให้เพื่อนๆลองดู ลองขอ ลองถาม ลองเตรียมตัวเพื่อที่จะรับคำขอนั้น ลองเชื่อ เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้อะถ้าสมมติว่าเราทำไปแล้วอะเราเราไม่ชอบอะเราไม่ enjoy ฉันไม่ได้อยากจะถามอะ you can still go back to your old ways กลับไปไม่ถามเหมือนเดิมได้อะมันเหมือนกับเป็นการทดลองอย่างหนึ่ง ฉันอยากได้อะไร ลองถามหน่อยนึงเฮ้ยขอโทษนะคะแบบวันนี้มีส่วนลดมีโปรโมชั่นอะไรไหมคะ คือเริ่มจากคำถามเล็กๆน้อยๆ พวกนี้ที่มันไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนอะและถ้าสมมติว่าเพื่อนๆยังต้องการกำลังใจอีกนิดนึงนะ ให้แบบตัวเองได้มาลองมี mindset อย่างนี้นะคะ มี some interesting theories ที่อยากจะมาแชร์ มันอาจจะให้เพื่อนๆมีความกล้าในการลองกล้าแล้วก็ลองขอ แล้วก็พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ อย่างแรกเลยคือ law of attraction หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้กฎของแรงดึงดูด มันเป็นแนวคิดที่ว่าถ้าสมมติเราอยากได้อะไรเราเชื่ออะไรเรารู้สึกอะไรจริงๆอะเราจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ากลับมาในชีวิต จิ๊บว่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาที่เราอยากได้อะไรและเราเชื่อมั่นอะไรมาก ๆ ความเชื่อมันกลายเป็นการกระทำและการกระทำเนี่ยคือสิ่งที่จะทำให้เราได้สิ่งนั้นมา อย่างหนึ่งที่ที่บ้านจิ๊บอะจะพูดกันขำๆตลอดเลยนะ คือคุณแม่ของจิ๊บอะเวลา ขับรถแล้วจะไปจอดรถในห้างอะเรารู้นะว่าห้างอะมันหาที่จอดรถยากใช่ไหมทีที่เข้าในที่จอดรถนะคุณแม่จะบอกว่าฉันจะได้ที่จอดฉันจะได้ที่จอดแล้วได้ที่จอดทุกรอบจิ๊บคิดว่าอาจจะเพราะส่วนหนึ่งอะพอเราพูดอย่างนั้นอะฉันจะได้ที่จอดฉันจะได้ที่จอดเพเราจะเริ่มขับรถด้วยความแบบเออใจเย็นลงแบบเริ่มมองหาสอดส่องอะไรมากขึ้นนะคะแล้วมันก็ได้ที่จอดจริงๆช่วงเนี้ยมาลองทำก็ได้ที่จอดจริงๆทุกคนและสิ่งที่มันตลกคืออะไรรู้ไหมถ้าวันไหนที่เราได้ที่จอดเฮ้ยมัน work อะ law of attraction มัน work แต่ถ้าวันไหนที่ไม่ได้ที่จอดเราจะไม่รู้สึกว่า law นั้นไม่ work เออแปลกปะแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตัวจิ๊บอะคือทุกๆ ครั้งที่ได้ที่จอดอะเรา keep log เฮ้ยเราได้ที่จอดคือทุกๆ ครั้งแล้วมัน repeat ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันทำให้เราเริ่มเห็น pattern ของการที่ฉันโชคดีจังเลยเฮ้ยฉันโชคดีอะครั้งนี้ได้ที่จอดอีกแล้วคือมันเป็นวิธีฮิวใจวิธีหนึ่งนะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันดีอะคือความจริงอะมันก็คงมี moment ที่เราไม่ได้ที่จอดถูกปะแต่ว่าเราไม่ได้นึกถึงมันอะเราลืมมันไปแล้วสิ่งที่เราจำได้จะเป็นแค่ moment ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้อยากได้ที่จอดแล้วมันได้จริงๆอะสิ่งที่เราส่งไปพลังงานที่เราส่งออกไปอะมันมีผลต่อการดึงดูดสิ่งนั้นมาในชีวิตได้จริงๆถ้าเราเชื่อว่าเราจะมีชีวิตที่ดีมีการงานที่ดีมีเพื่อนฝูงญาติมิตรที่ดีมีชีวิตแบบที่เราอยากเป็นได้อะมันจะมีผลไปกับการกระทำและการกระทำของเราอะคือสิ่งที่จะเป็นตัวที่ดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาจริงๆง่ายๆเลยสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะเป็นเพื่อนกับคนหนึ่งอะถ้าเพื่อนๆเชื่อว่าเฮ้ยฉันไม่มีวันเป็นเพื่อนกับคนนี้ได้อะเราก็จะไม่มีความกล้าที่จะเข้าไปคุยกับเขาที่จะเข้าไปทักที่จะเข้าไปอะไรเลยอะการที่เราจะสามารถเป็นเพื่อนกับคนคนนั้นอะมันก็จะเป็นศูนย์แต่สมมติเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะเข้ากันได้อะเรารู้สึกว่าเราน่าจะแบบเป็นเพื่อนกันได้อะเราก็จะมีความกล้ามากขึ้นที่จะขอไปทักหน่อยนึงแค่นี้มันก็จะเหมือนกับเป็นการเปิดโอกาสให้เราอะอีก mindset หนึ่งนะคะจะไปเห็นคลิปหนึ่งนะคะคลิปของไอดอลสักคนอะเขาไปที่เบเกอรี่นะคะแล้วเขาก็ไปต่อคิวจะไปซื้อขนมปังแล้วทันทีที่เขาไปถึงคิวเขาอะพนักงานบอกว่าอุ๊ยชิ้นนี้แบบมันหมดนะคะต้องรอสิบนาทีแทนที่เขาจะแบบโหแบบไม่น่าเลยแบบพลาดไปชิ้นเดียวอะเขาบอกว่าเฮ้ยดีจังเลยจะได้อันที่อบมาสดใหม่เป็นคนแรก Mindset เนี้ยอีกอย่างนึงที่คนเขาเรียกกันอาจจะเรียกว่า burnt toast theory ทฤษฎีขนมปังไหม้อะล่าสุดเลยนะคะจิ๊บเคยเล่าไปตอนที่จิ๊บทำคลิปแต่งหน้าที่จีนใช่ไหมคืนก่อนที่จะบินอะสายการบินเปลี่ยนเครื่องทุกคนจิ๊บก็เลยต้องแบบอะมานั่งหาสายการบินใหม่แบบยุ่งยากมากแต่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะไฟที่จิ๊บไปถึงนะคะลงในเวลาที่ไม่มีคนแบบเหมือนติดอยู่ที่ตมเลยคือคิวเร็วมากๆรถผ่านฉลุยรวดเร็วมากและพอนั่งรถไปที่โรงแรมอะรถก็ไม่ติดเลยมันเป็นช่วงเวลาไม่ได้ rush hour แล้วอะแต่ญาติของจิ๊บอะที่ออกมาจากไทยก่อนหน้าเราแบบ สี่ห้า ชั่วโมงอะคือไปถึงโรงแรมประมาณแบบหนึ่งชั่วโมงห่างกันเพราะเขาทั้งติดคิวยาวที่ตมนะคะแล้วก็ติดช่วง rush hour พอดีคือบางครั้งอะอะไรที่เราอาจจะรู้สึกว่าเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องที่ดีอะมันอาจจะเป็นเรื่องดีๆก็ได้ถ้าเราสามารถมองได้อย่างนั้นอะเราจะรู้สึกว่าฉันช่างเป็นคนที่มากับโชคเหลือเกินไม่ใช่แค่นี้นะคะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่จีนนี่แหละจิ๊บจะจองตั๋วตั๋วรถไฟ เพื่อที่จะนั่งจากเซี่ยงไฮ้ไปที่ Great Wall กำแพงเมืองจีนนะคะ มันไม่มีเที่ยวรถไฟเลยที่เราอยากจะไป คือเราอะอยากจะไปแบบอ่ะออกเช้าแล้วก็ให้กลับมาทันตอนเย็น สิ่งที่เราเลือกได้อย่างเดียวคือตั๋วรถไฟตอนกลางคืน แต่ไหนๆมาแล้วนะ ก็ต้องไปหน่อยไหมทำยังไงอีกก็ต้องซื้อตั๋วกำแพงเมืองจีนในตอนกลางคืนอีก สรุปคืออะไรรู้ไหมทุกคน มันเป็นเหมือน highlight of the trip อะพอจะมีเพื่อนของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้ตั๋วกำแพงเมืองจีน ช่วงกลางวันเขากลับมาเขาบอกว่าโหแบบหืมมันร้อนมาก มันไม่มีที่หลบเลย แล้วถ่ายรูปติดแต่คนคนเยอะมาก ไม่ใช่ประสบการณ์ที่ enjoy แต่ตอนที่พวกเราไปอะอากาศคือเย็นสบายไม่มีคนแล้วเขาเปิดไฟแบบมันสวยมากๆ ถ่ายรูปออกมา บางรูปคือไม่ติดคนเลย ทั้งๆที่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่get ป้าขึ้นชื่อมากๆว่าคนเยอะมากๆ ห้องน้ำอะไรก็สะอาด เพราะว่าไม่ได้ไปแย่งกับใครบางครั้งอะสิ่งที่มันอาจจะดูไม่ดีตอนแรกนะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้สิ่งที่ดีขึ้นกว่านั้นนะคือคลิปนี้ถ้าเทียบกับคลิปอื่นๆในช่องของจิ๊บนะคะ มันอาจจะฟังดูฟุ้ง อืมจิ๊บพูดตรงๆ มันอาจจะดูฟุ้งกว่าคลิปอื่นๆ ที่จิ๊บอาจจะมีให้เพื่อนๆชัดเลยว่าอ๋อมันมีงานวิจัยว่าอย่างนี้อย่างนี้มันออกมาอย่างนี้นะคะ แต่คลิปเนี้ยสิ่งเดียวที่จิ๊บอยากจะให้เพื่อนๆมีคือความเชื่อมั่น เชื่อมั่นว่าชีวิตอะมีสิ่งดีๆรอคุณอีกเยอะ แต่ระหว่างที่เรากำลังเชื่อมั่นอะอย่างที่บอกทำอะไรได้บ้าง ถามออกไปนะคะ และเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อที่จะได้รับคำขอนั้น สิ่งที่จิ๊บอยากจะเน้นย้ำกับเพื่อนๆอีกทีอะการที่เราอะขออะไรออกไปอะค่ะ มันต้องอยู่บนพื้นฐานของการที่เราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน เราไม่ได้ไปบังคับให้ใครต้องมาทำสิ่งนั้นให้กับเรา ไปข่มขู่ให้คนอื่นเขามาทำอย่างงู้นอย่างนี้ให้ ไม่ใช่นะจ๊ะ สิ่งที่จะหมายถึงอะคือการที่เราบอกไปว่าเราอยากได้อะไรกับชีวิตนี้ สิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราช่างเป็นคนที่โชคดีจังเลย ถ้าวันนั้นอะคำถามมันเป็นแค่ว่าเฮ้ยฉันต้องทำยังไง เพื่อที่จะเข้าใจว่าฉันกำลังจะเลือกซื้อชาไหนที่มันจะถูกจริตกับเราเอง มันก็อาจจะเป็นแค่นั้นก็ได้อะหรือในบางวันมันอาจจะเป็นฉันต้องทำยังไง เพื่อที่จะได้ the life I want และเอาจริงๆนะการที่เรามีเป้าหมายอะค่ะ มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะมีทางทางเดียวที่เราจะไปสู่เป้าหมายนั้นอะขนาดเราขับรถอะเราอาจจะขับเลยไปอะเดี๋ยวน้อง map เขาก็จะแบบเลี้ยวขวาค่ะยูเทิร์นกลับมา การที่เรามีเป้าหมายชัดเจนอะมันทำให้เราอะสามารถถามคำถามได้เรื่อยๆเลยนะ ว่าเฮ้ยเราจะปรับเปลี่ยนแผนยังไง เปลี่ยน plan ยังไง เพื่อที่จะได้สิ่งนั้น มันจะทำให้เราอะได้เริ่มลงมือทำอะไรบางอย่าง จนในวันหนึ่งอะ you จะรู้สึกว่าฉันโชคดีจริง ๆ ที่ได้มาอยู่ตรงนี้ที่ได้ทำสิ่งนี้ หรือไม่ได้ทำสิ่งนี้อ่ะบางครั้งการไม่ได้ทำอะไรก็อาจจะเป็นโชคได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเรามัวแต่คิดว่าเฮ้ยฉันทำอย่างงู้นไม่ได้หรอกฉันทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกฉันไม่สามารถเป็นคนนั้น ฉันไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ เราปิดกั้นตัวเองอะเราไม่ได้ให้โอกาสตัวเองเลยด้วยซ้ำยังไม่ทันเริ่มออกจากเส้นสตาร์ทอะขัดขาตัวเองแล้วอะคือว่าง่ายๆอะโชคอะมันเป็นสิ่งที่เอาจริงๆนะ out of our control แต่การที่เราอะเตรียมตัวเพื่อที่จะรับโชคที่มันกำลังจะมา อันนี้เป็นสิ่งที่เราเตรียมตัวได้ และมันอาจจะเป็นวิธีการช่วยให้ luck นั้นอะมันสามารถมาหาเราได้ง่ายขึ้นเราจริงๆนะคนในโลกนี้ที่พร้อมจะช่วยเหลือเราอะถ้าสมมติว่าเรายื่นมือออกไปอะมันมีเยอะกว่าที่เราคิดมากๆทุกคน ตอนสมัยที่จิ๊บเป็นวัยรุ่นอะจิ๊บจะชอบมี mindset ของความแบบ independence อะอาจจะเป็นแบบสังคมในโลกยุคนี้ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเก่ง เราต้องทำทุกอย่างให้ได้ด้วยตัวเอง ฝ่าฟันดิ้นรนทุกคนมีอื อุปสรรคมากมายเหลือเกินในชีวิต แต่พอเราเริ่มโตขึ้นแล้วเริ่มมาเปลี่ยน mindset กล้าที่จะขอมันออกไปอะจิ๊บรู้สึกว่าชีวิตมันแบบง่ายขึ้นมากๆ และมันมีหลายครั้งที่เราได้สิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะได้ด้วยซ้ำอะคืออีกมุมหนึ่งของช่องจิ๊บอะค่ะ จิ๊บทำเป็นพวกงานรีวิว พวกงานแบบสกินแคร์ พวกงาน beauty เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบอะมันเป็นสิ่งที่เรา enjoy นะคะ บางแบรนด์ที่จิ๊บได้ร่วมงานด้วยจิ๊บไม่ได้รอให้เขาอะเข้ามาติดต่อเราเองนะ enjoy แบรนด์นี้มากๆ จิ๊บก็ทำคลิปของจิ๊บเอง ไม่ได้ต้องให้เขามาสปอนเซอร์สปอนเซอร์นะคะ แต่พอทำคลิปเสร็จปุ๊บปล่อยคลิปออกไป จิ๊บก็แค่ทักแบรนด์ไปหน่อยหนึ่งว่าขอบคุณนะคะที่แบบทำผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ออกมา จิ๊บได้ทดลองใช้แล้ว แล้วก็ได้ทำรีวิวออกมาให้ด้วย เอาจริงๆ ในประโยคอย่างเงี้ยมันไม่มีคำขออะไรสักครั้งเลยนะ จิ๊บไม่ได้บอกว่าอ๋อ you ต้องมาจ่ายเงิน you ต้องมานู่นนี่นั่น หลายๆครั้งนะคะ ที่แบรนด์เขาก็ติดต่อกลับมาว่าอุ๊ยขอบคุณนะคะ แบบบางแบรนด์เขาก็แค่แบบขอบคุณอย่างเดียว ซึ่งมันก็ไม่เป็นไรเพราะเราตั้งใจทำอยู่แล้วเรา enjoy อยู่แล้ว แต่บางแบรนด์เขาแบบอุ๊ยขอใช้คลิปได้ไหมคะ ก็จะมีค่า media ฉันก็ทำคลิปของฉันอยู่อยู่ๆก็ได้ตังค์เฉย บางแบรนด์เขาแบบเห็นว่าแบบคุณจิ๊บชอบมากเลยเดี๋ยวขอส่งของมาให้ได้ไหม การที่เราขออ่ะจิ๊บไม่ได้หมายถึงให้เพื่อนๆแบบไปกราบการอ้อนวอนใคร แต่จิ๊บแค่หมายถึงว่ามันเป็นการที่เราแบบส่งสัญญาณไปกับ universe ว่าฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยากได้สิ่งนี้แบบช่วยเห็นฉันด้วย เพราะว่าอย่างในสถานการณ์เนี้ยโลกอินเทอร์เน็ตมันมีคอนเทนต์มากมายหลายอย่าง และจิ๊บก็เป็นแค่คนคนหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่ได้แบบบอกแบรนด์ไปก่อนว่าเอ้ยจิ๊บทำคอนเทนต์นะคะจิ๊บทำคอนเทนต์นี้เพราะแบบชอบแล้วก็ enjoy สินค้าตัวนี้มากเลย เขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนคนนี้อยู่อะมันทำให้เขาเห็นเรานะคะ เนี่ยเราได้ทำงานร่วมกันกับแบรนด์ที่จิ๊บไม่เคยคิดมาก่อนว่าจิ๊บจะได้รับโอกาสอะไรอย่างเงี้ย คือรู้สึกว่า lucky มากๆ แต่มันเป็น luck ที่เกิดจากการที่เรากระทำด้วยตัวเอง ทุกคนก่อนจะไปอะค่ะ จิ๊บอยากจะบอกว่าอย่าลืมขอบคุณความโชคดีนั้นด้วยนะ มันมีหลายเหตุการณ์มากในชีวิตอะที่มันสามารถมองว่าเป็นโชคของเราได้ แต่เราปล่อยให้มันผ่านไปอะเราแค่รู้สึกว่าเออยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นอะไรที่สลักสำคัญนะคะ แต่ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้คือความโชคดีของเราอะรู้สึกว่าโอเคเนี่ยคือความโชคดีนั่นก็โชคดีฉันก็โชคดีอีกแล้ว แล้วมันก็จะทำให้เราเชื่อจริง ๆ ว่าเราเป็นคนที่โชคดีจริง ๆนะคะ เราสามารถมองจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ได้เลยนะ คืออย่าแค่คิดว่าฉันจะต้องชนะลอตเตอรี่ฉันถึงจะถือว่าเป็นโชคดีนะคะ การที่คนคนหนึ่งจะชนะลอตเตอรี่ในชีวิตหนึ่งอะมันจะมีสักกี่ครั้งอะแค่การที่เราได้ตื่นเช้ามาได้กินอาหารอร่อยๆ ได้ฟังเพลงที่เราชอบ ได้อ่านหนังสือที่เรา enjoy ได้ดูซีรีส์เรื่องโปรดนะคะ อันนี้ก็เป็นความโชคดีมากๆแล้วนะ บางคนเขาไม่ได้มีโอกาสทำอย่างนี้ด้วยซ้ำอะว่าง่ายนะคะ ก็คือเมื่อมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราอะให้เรารู้จักที่จะขอบคุณเขา รู้จักที่จะโฟกัส และให้ความสนใจกับเขา เพราะมันจะทำให้เราเองอะได้ train ตัวเอง ในการมองหาสิ่งดีๆ ในชีวิตของเรามากขึ้น และทั้งชีวิตของเราก็จะเต็มไปด้วยโชค เราจะมา lucky ไปด้วยกันทุกคน ก็ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าคลิปวันนี้ได้ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งจะไม่พลาดเวลาจิ๊บอัปโหลดวิดีโอต่อๆไปค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย